MASON PATTAYA รีสอร์ทที่ติดอยู่กับหาดทรายพัทยา สวัสดีค่ะทุกคน โรงแรมแห่งนี้คือโรงแรม MASON PATTAYA คือ
เมสัน
Luxury Pool Villa สุดหรูย่านพัทยา ตั้งอยู่บนพื้นที่ชายหาดของฝั่งนาจอมเทียนบริการครั้งแรกในเดือนเมษายน 2562 ดีใจมากๆเลยนะคะ
เปิดให้ ก็ต้อง
ที่ได้มาเที่ยวพัทยา วันนี้เลยเลือกพักที่โรงแรม MASON PATTAYA มากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
ตื่นเต้น
เราถึงโรงแรม MASON PATTAYA เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะคือล็อบบี้ของโรงแรม MASON PATTAYA ค่ะต้องมาเลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะพามาดูภายนอกโรงแรม
ตาม
ภายในโรงแรม ห้องพักพูลวิลล่าส่วนตัว หาดส่วนตัว luxury ความ
ความ
private ของโรงแรม MASON PATTAYA ค่ะ ตาม Kwangtung มาเลยค่ะ MASON PATTAYA ได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่างหินแกะสลักโบราณ
โรงแรม
โดดเด่นด้วยการออกแบบสไตล์ Under Modern นะคะ ผสมผสานกับรูปแบบวัฒนธรรม การแกะสลักหินของชุมชนอ่างศิลา
ซึ่ง
ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติค่ะที่คงต้องรอคอยแล้วค่ะ
ถึงเวลาที่
เราจะเดินจากล็อบบี้นะคะ ลงมาที่ชั้นล่างค่ะ เพราะว่าที่โรงแรมนะคะ มีหาดส่วนตัวให้ความ luxury ให้ความเป็น private มากๆเลยค่ะ ตาม Kwangtung มาเลยนะคะ
จุดนี้
เราเดินลงมาจากล็อบบี้นะคะ เราสามารถมานั่งชิลๆนะคะ นั่งผ่อนคลาย นั่งทำงานนะคะ มาดู sunrise นะคะ แล้วก็ sunset ได้ด้วยค่ะทุกคนมองเห็นหินข้างๆไหมคะ
ทุกคน
เป็นการแกะสลักหินของชุมชนอ่างศิลา โดดเด่นการออกแบบดีไซน์สไตล์ Under Modern สวยมากๆเลยค่ะ เวลาเรามองนะคะ ยิ่งทันสมัยยิ่งขึ้นและสบายตามากๆเลยค่ะ
จุดนี้คือบาร์เครื่องดื่มหน้าหาด
ลูกค้าท่านใดอยากจะมีดินเนอร์ค่ำคืนที่สุดพิเศษนะคะ ก็สามารถแจ้งทางโรงแรมได้นะคะการหาดส่วนตัวของโรงแรม
บรรยากาศ
MASON PATTAYA ให้ความ luxury ให้ความเป็นส่วนตัว ให้ความเป็น private มากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีลมพัดเย็นๆนะคะ เราจะมานั่งทำงานมานั่ง relax นะคะ หรือเราจะมานั่งชมบรรยากาศนะคะ sunset sunrise ก็สามารถมานั่งชมได้เลยค่ะเป็นหาดส่วนตัวนะคะ
พอ
เวลาที่เราจะลงมาเล่นน้ำเวลาที่เราจะมานั่งถ่ายรูปยืนถ่ายวิดีโอนะคะ ก็สามารถยืนถ่ายได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกลัวติดใครเลยค่ะดีมากลมพัดเสียงน้ำทะเลนะคะ
บรรยากาศ
ทุกคนค่ะต้องขออนุญาตไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปภาพสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนค่ะจริงเลยค่ะที่
ไม่ผิดหวัง
Kwangtung เลือกพัก MASON PATTAYA ค่ะทุกคนค่ะหาดส่วนตัวคือดีมากๆเลยเดี๋ยว Kwangtung ไปถ่ายรูปเก็บประสบการณ์ให้ทุกคนดูก่อนนะ สวยใช่ไหมคะทุกคนคะบรรยากาศภายนอกโรงแรมนะคะ บรรยากาศตรงหน้าหาดส่วนตัวของโรงแรม MASON PATTAYA นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ห้องนะคะ ไปถ่ายรูปพูลวิลล่าให้กับทุกคนได้เห็นเลยค่ะ ว่าห้องจะสวยขนาดไหนตาม Kwangtung มาเลยที่กำลังดูคลิปของตุ้งสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบใช่ไหมคะ
ทุกคนที่
MASON PATTAYA พูลวิลล่าแห่งแรกแห่งเดียวในพัทยา ที่ให้ความเป็นส่วนตัวด้วยจำนวนห้องพักเพียง 35 หลังเท่านั้นคนอยากจะดูห้องพักเหมือนกับตุ้งแล้วใช่ไหมคะ
ทุก
โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดห้องนะคะ
พัก
mason พัทยาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดเข้ามาเลย ว้าว ทุกคนค่ะเรามาเข้าห้องพักไปพร้อมๆกันเลยค่ะโอ้ทุกคนเปิดเข้ามาความประทับใจแรกนะคะ
ทุก ค่ะ
คือห้องใหญ่มาก ห้องกว้างมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ห้องมี 2 ชั้นนะคะ ห้องนี้มีชื่อว่า Garden Pool Villa ค่ะคนห้องพักสวยมากๆเลยค่ะ
โหทุกคน
หมวกกระเป๋าหรือทุกๆอย่างนะคะ ภายในห้องพักเราสามารถหยิบไปถ่ายรูปหยิบไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วเอามาคืนโรงแรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในห้องพักกันเลยค่ะ mason พัทยามีห้องพักหลากหลายขนาดให้เลือกสรร
เม
มีทั้งห้องพักริมชายหาดสระว่ายน้ำบ้านพัก 2 ชั้น
ห้องพักที่เป็น
และห้องพักริมสวนพูลวิลล่า มีห้องพักต่างๆนะคะ มีขนาดที่แตกต่างกันไปนะคะ เริ่มตั้งแต่ 90 ตารางเมตรนะคะ ถึง 180 ตารางเมตรค่ะ
ตรงนี้คือ living room
โหทุกคนห้องพักสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้ Kwangtung เลือกพักเป็น Garden Pool Villa นะคะ ห้องพัก 2 ชั้นค่ะไหนที่มาเที่ยวพัทยาแล้วไม่รู้จะพักที่ไหนนะคะ
คน
Kwangtung ขอแนะนำ mason พัทยาค่ะ มีห้องที่แตกต่างกันไปนะคะ มี Garden Pool Villa และ
You welcome
Double Grand Pool Villa นะคะ Double Grand Pool Villa เนี่ยมีเพียง
อ่าฮะ
3 หลังเท่านั้นนะราคาห้องพักก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
นะ
สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์โรงแรมได้เลยโหทุกคนค่ะภายในว่าสวยแล้วภายนอกยิ่งสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะร่มรื่นธรรมชาติมากๆเลย
เฮ้ย
และที่สำคัญสายเก็บประสบการณ์สายคอนเทนต์แบบ Kwangtung นะคะ ไม่พลาดที่จะอัพลงโซเชียลค่ะ เราบอกได้เลยนะคะว่า mason พัทยานะคะ เป็นพูลวิลล่าที่ให้ความเป็น luxury แล้วก็ให้ความเป็น private มากๆชั้นหนึ่งนะคะ
ชั้น
เป็นบริเวณ living room แล้วก็พูลวิลล่าค่ะ เราเดินขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 ก็จะเป็นห้องนอนและที่ทำงานนะคะ เป็นโต๊ะทำงานสำหรับแบบสายทำงานนั่งสบายๆนะคะ ทุกคนค่ะนั่งตัดต่องานแบบตุ้งคือทำได้สบายมากๆเลยแล้ววิวคือสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาทดสอบนอนนะคะ ที่เตียงโหทุกคนเตียงของเขานะคะ ใช้เตียงขนาด king size นะคะเตียงนอนนอนสบายมากๆเลยค่ะ
หอ
นุ่มมากๆเลยคืนนี้ต้องนอนหลับฝันดีแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายนอกห้องพักกันเลยค่ะ ห้องพักที่ mason พัทยานะคะ ก็จะให้ความรู้สึกชิลๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ความแบบ luxury ให้ความเป็น private นะคะ เวลาที่เราสูดดมเอาบรรยากาศเข้าไปทุกคนค่ะ โหเต็มปอดมากๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นๆสบายมากเลยพักนะคะ
ห้อง
ก็จะเน้นไปที่กระจกบานกว้างนะคะ เวลาที่เรามองวิวผ่านกระจกนะคะทุกคนค่ะจะเห็นวิวได้แบบเต็มตามากๆเลยทุกคน โหบรรยากาศดีมากๆธรรมชาติ แล้วเราแบบนั่งชิลๆนะคะ นั่งบนที่นอนอ่านหนังสือไปนะคะวิวไปด้วยสัมผัสได้ถึงการมาพักผ่อนอย่าง
ดู
ว้า
แท้จริงค่ะเดินลงมาตอนนี้เราอยู่ที่ห้องน้ำค่ะทุกคนค่ะห้องน้ำคือกว้างมากๆทุกคนเห็นเหมือนกัน
ค่ะ
ว้าว
ตุ้งไหมคือกว้างแบบแล้วใหญ่มาก ภายในห้องพักนะคะ ก็จะมีแอร์อยู่ 3 ที่นะคะทุกคนค่ะมี living room ที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งแล้วก็มีแอร์ในห้องน้ำหนึ่งที่ค่ะทุกคนค่ะโอ้โห เราสามารถเลือกเปิดแอร์ได้เลยว่าเราจะเปิดตรงไหนนะคะ หรือเปิดพร้อมกัน 3 ตัวเลยก็ได้ค่ะ ภายในห้องพักนะคะยังมี
อืม
amenity นะคะที่ครบมากๆเลย รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกให้คุณเลือกใช้อย่างครบครันค่ะ ภายในห้องพักนะคะสามารถเปิดประตูเชื่อมหากันได้ทุกที่เลยนะคะ
อ่างใหญ่มาก
ทุกคน
again
อ่าง
อาบน้ำอ่างจากุซี่คือใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนค่ะรวมไปถึง พื้นที่ตรงอ่างล้างหน้านะคะ คือใหญ่และกว้างมาก amenity คือครบจบครบครันเลยค่ะโหทุกคนค่ะตอนนี้
ค่ะ
Kwangtung สัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาตินะคะ ลมพัดโชยลงมาเย็นๆนะคะ จับน้ำแตะน้ำคือเย็นสบายมากๆเลย เรารู้สึกว่าเราได้มาพักผ่อนได้มาชิลๆนะคะ
ผ่อนคลาย
เวลาที่เราสูดอากาศเข้าไปทุกคนเหมือนเราสูดอากาศได้เต็มปอดนะคะ และตอนนี้คือวิวพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะบรรยากาศภายในห้องพักภายในโรงแรมนะคะ
ค่ะ
คือสงบมากๆเลยครั้งแรกที่
ครั้ง
Kwangtung ได้มาพัก MASON PATTAYA นะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ ลงโซเชียลอวดเพื่อนๆกันหน่อยขณะรอพี่พนักงานนะคะ มาเสิร์ฟ breakfast ลอยน้ำค่ะทุกคนค่ะเป็นไงบ้างคะสงบร่มรื่นนะคะ ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นพูลวิลล่าส่วนตัวนะคะ เราสามารถถ่ายรูปหรือเดินไปบริเวณไหนก็ได้ภายในห้องเราค่ะทุกคนเวลาเราคอยก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
breakfast ลอยน้ำของเราค่ะ แต่แอบกระซิบหน่อยนะคะว่าจะต้องจองล่วงหน้าก่อน 3 วันค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
โอ้หน้าตา breakfast ของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอเซลฟี่ถ่ายรูปคู่กับ breakfast ลอยน้ำกันค่ะทุกคน มาที่ MASON นะคะ เราจะต้องมี breakfast ลอยน้ำถ่ายรูปคู่กับพูลวิลล่าค่ะ breakfast ลอยน้ำอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
ได้ค่ะ
luxury มากๆเลย เวลาถ่ายรูปออกมาคือหรูหรามากๆเลยค่ะ breakfast ลอยน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทาน
เราก็มาลงอ่างจากุซซี่อ่างอาบน้ำกันเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่แอบกระซิบก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องบอกพี่พนักงานนะคะ มาตีฟองให้เรานะคะ เราไม่สามารถตีฟองได้เองนะ ควรบอกพี่พนักงานนะคะ มากกว่า 30-40 นาทีนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการตีฟองค่อนข้างที่จะนานค่ะ เวลาที่ Kwangtung รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ อาบน้ำไปด้วยดูพระอาทิตย์ขึ้นไปด้วยค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศคือดีมากๆเลยชิลด้วยค่ะทุกคนค่ะขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะยังค่ะยังไม่ไปลืมถ่ายรูปก็ถ่ายวิดีโอค่ะทุกคนค่ะขออนุญาตแชร์รูปภาพกับวิดีโอหน่อยละกันทุกคนเห็นวิดีโอของตุ้งแล้วนะคะ อยากจะเข้ามาพักแบบ Kwangtung แล้วใช่ไหมคะสามารถจองห้องพักนะคะที่ MASON PATTAYA นะคะ หรือสามารถจองได้นะคะ ในเว็บไซต์ต่างๆ ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่นะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณมาที่ MASON PATTAYA แล้วคุณจะได้ความ luxury ความเป็นส่วนตัวนะคะ รวมไปถึงกิจกรรมทุกๆ อย่างที่โรงแรมนะคะ จัดไว้ให้คุณอยู่ค่ะ จะมาพักคนเดียวแบบ
ค่ะ
Kwangtung พักกับเพื่อน พักกับครอบครัวนะคะ ก็สามารถจองห้องพักมาได้เลยที่ MASON PATTAYA ค่ะทุกคน Kwangtung ขออนุญาตนะคะ ไปถ่ายรูปบรรยากาศภายนอกโรงแรมให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะเที่ยวพัทยาอย่าลืมมาพักที่
มา
MASON PATTAYA Luxury Pool Villa สุดหรูย่านพัทยาสำหรับวันนี้ Kwangtung ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย